อยากจะบอกกับเธอว่าคืน นี้แสงจันทร์ดูไม่สวยเท่าไหร เมื่อมีเธออยู่ตรงนี้อยากจะบอกว่าแสง
พอเข้าไปรอบที่3โปรดิวเซอร์ใช่ไหมฮะน่าจะเป็นคนใหญ่คนโตนิดนึงเขาบอกกับผมว่าเสียงแบบน่ารำคาญมากเลยแบบไม่น่ามาร้องเพลงพูดอย่างนี้เลยนะ ตอนนั้นผมอายุ18นะฮะผมก็ หลังจากนั้นผมเลิกร้องเพลงไปเลย
คำพูดเพียงประโยคเดียวจากเวทีประกวดร้องเพลงทางโทรทัศน์ คือสิ่งที่เกือบจบชีวิตศิลปินของแพทริค อนันดา นักร้องหนุ่มเชื้อสายนิวซีแลนด์ ซึ่งขณะนั้นวัยเพียง 18 ปี ปัจจุบันแพทริกในวัย 23 ปี เป็นศิลปินเบอร์แรกของดัมเรคคอร์ด ภายใต้การดูแลของโปรดิวเซอร์อย่างแท็บ AF ธนพล มหาธร ทั้งมีผลงานอย่างโพลารอยด์ที่เคยถูก Apple Music เลือกเข้าเป็นหนึ่งใน playlist The Best of 2019 ซึ่งทั้งหมดจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าเขายอมแพ้ไปในวันนั้น
ดาวไม่งดงามเท่าที่ควรเป็นเมื่อมี เธอ ค่ำคืนนี้ต้องยอมยกให้
จากนั้นผมพักไปเลยแบบปีหนึ่ง2 ปีครับผมไม่ประกวดร้องเพลงเลย2 ปีมันประกวดที่ตอนอายุ20ผมไม่รู้ถ้าคนอื่นโดนจะเป็นยังไงนะพี่แต่คือสำหรับคนที่ ชอบร้องเพลงมากๆใช่ไหมฮะ แล้ว ก็ค่อนข้าง self กับการ self กับเสียงตัวเองนิดนึงพอโดนมาอย่างนี้มัน ก็เสีย self นึกออกไหมครับพี่มันก็ขาดความมั่นใจไปนิดนึง
อยากให้เธอได้รู้ว่าทุกวันนี้ทุกทีและยามราตรีสถานที่ where we used to be all the memories they still bring you back to me babe.
เคยคิดฮะว่าหรือเราร้องเพลงไม่เพราะแต่คือเรื่องนี้ผมว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคนฟังแล้วก็ background ความรู้ของแต่ละคนความชอบใช่ไหมฮะเพราะมันก็หลากหลายแต่ละคนก็คิดไม่เหมือนกันสำหรับคนอื่นๆผมอาจจะร้องเพลงเพราะสำหรับพี่ผมอาจจะไม่เพราะก็ได้ใช่ไหมฮะมันก็ แต่เผอิญวันนั้นเขาไม่ชอบใช่ไหมฮะ <laughs> โปรดิวเซอร์คนนั้นเขาไม่ชอบผมอะไรอย่างนี้ ตอนนั้นผมคิดอย่างนี้ไม่ได้ฮะตอนนั้นผมคิดว่าโอเคเขาเป็นกรรมการรายการใหญ่เลยนะถ้าเขาบอกว่าเราไม่เพราะเนี่ย มันก็คงไม่เพราะจริงๆ
ประสบการณ์จากเวทีประกวดครั้งนั้นทำให้นักร้องหนุ่มหยุดร้องเพลงไปนานถึง 2 ปี กว่าที่จะเริ่มกลับมาเดินสายการประกวดอีกครั้ง แต่ก็ต้องพบกับความจริงว่าเขายังไม่ถูกเลือกเช่นเดิม เพียงเพราะลุคไม่โดนใจผู้ชมในห้องส่ง และพบว่าบางเวทีก็ให้ความสำคัญกับผู้เข้าแข่งขันที่เรียกเรตติ้งได้มากกว่า เมื่อเวทีประกวดร้องเพลงไม่ตอบโจทย์ทำให้เขาหันเหสู่จุดเปลี่ยนอีกครั้งในชีวิต
พอรายการที่2ผมยังไม่ทันได้ร้องเพลงเลย ใช่ พอรายการที่3ผมเห็นที่ผมบอกพี่อะฮะผมก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ คือผมแค่อยากร้องเพลง และก็อยากมีเพลงเป็นของตัวเอง และตอนนั้นผมก็ตัดสินใจแล้วว่าโอเค หาข้อมูลเลยเกี่ยวกับการทำเพลง ว่าของต้องใช้อะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่ คือพี่พูดชื่อค่ายไหนมาผมเคยส่งไปหมดแล้ว แต่ไม่มีที่ไหนตอบผมสักที่เลยครับพี่ ก็มีพี่แท็บคนเดียว ตอนนั้นพี่แท็บก็ยังไม่ได้ทำค่าย Dum Recordings ขึ้นมาเลยฮะ คือยังไม่ได้เริ่มเลย แต่เหมือนพี่เขาบอกว่าเขาคุยกับWarner Music อยู่กำลังจะทำอะไรอย่างเงี้ยฮะ พอผมกลับมาคิดมันรู้สึกว่ามันเป็นจังหวะที่เหมือน เพราะมันเหมาะแบบ เขาเรียกว่าอะไรครับ
ลงตัว
พรหมลิขิต
ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมายอยู่กระจัดกระจายไปทุกทางและทุกแห่งหน
ช่วงหนึ่งของชีวิตแพทริค อนันดา เคยหันไปทำงานเบื้องหลัง ทั้งการเป็น backstage ในงานคอนเสิร์ต รวมถึงเกือบสมัครเข้าเป็นพนักงานตัดต่อให้สถานีโทรทัศน์ หากด้วยแรงสนับสนุนจากคนรอบข้างและกำลังใจที่มากขึ้น เขาก็หันเหกลับมาหางานเพลงที่ตัวเองรักได้ในที่สุด
ทำให้เธอได้รู้ว่าตัวฉัน ไม่เคยจะไปไหน แค่คอยเธอมองขึ้นไปบนฟ้า มองไปที่ดาวของเรา